ท่านผู้ชมครับการยางแห่งประเทศไทยร่วมกับสภาวิจัยและพัฒนายางระหว่างประเทศได้เปิดเวทีแสดงผลงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมสู่การยกระดับอุตสาหกรรมยางทั้งระบบอย่างยั่งยืนครับ ที่โรงแรมดุสิตธานีพัทยาจังหวัดชลบุรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองให้การต้อนรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยทางการยางแห่งประเทศไทยร่วมกับสภาวิจัยและพัฒนายางระหว่างประเทศเปิดเวทีการประชุมทางวิชาการการยางระหว่างประเทศภายใต้แนวคิดจุดประกายเสริมสร้างนวัตกรรมยางพารามุ่งสู่อนาคตที่ยั่งยืนมุ่งผลักดันงานวิจัยและนวัตกรรมสู่การพัฒนาวงการยางตลอดห่วงโซ่อุปทานโดยได้รับเกียรติจากท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการเปิดการประชุมพร้อมกับมอบแนวทางขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยางรับมือความท้าทายทุกมิติในอนาคต ท่านร้อยเอกธรรมนัสกล่าวนะครับว่าประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิกที่เป็นผู้นำด้านการผลิตยางพาราและมีประวัติศาสตร์การทำการเกษตรอย่างยาวนานมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการเกษตรเพื่อความยั่งยืนโดยให้ความสำคัญและตระหนักถึงการกำหนดทิศทางในอนาคตของสินค้ายางพาราซึ่งเป็นพืชที่สำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทยและของโลกสำหรับเวทีการประชุมวิชาการครั้งนี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแบ่งปันความรู้และความร่วมมือในการผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมยางพาราสามารถขับเคลื่อนวงการยางพาราทุกภาคส่วนในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
วันนี้มี ผู้แทนจากหลาย ๆ ประเทศเข้ามาร่วมนะครับการประชุมสัมมนาเชิงวิชาการนะครับ ก็ถือว่า เกิดประโยชน์นะครับสำหรับอนาคตอุตสาหกรรมการยางนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราต้องยอมรับอุตสาหกรรมการยาง แล้วก็ประสบนะครับอุปสรรคมากมายนะครับ จนถึงวันนี้เราเริ่มดีขึ้นนะครับ ดังนั้นทุกประเทศทั่วโลกต่างให้ความสนใจในเรื่องอนาคตของอุตสาหกรรมการยางว่าจะมีความ มั่นคงแบบยั่งยืนยังไงนะครับ ก็มาร่วมสัมมนากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำภาคการเกษตรในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญยามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศณเวลานี้